สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดทุ่งคานะคะ ก็เป็นที่หาปลาประจำของพวกเรานะทุกคน เดี๋ยวสุจะพาตามคุณตาไปนะ นี่
มีป้า
วันนี้คุณตาบอกไม่ค่อยมีปลานะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกัน ตามกันมาเลยค่ะทุกคน
ก็อืมไทย
โอ้มาแล้วนะทุกคนขาวๆ สองตัวเลย เห็นไหมเห็นไหม
คนตามนาจะหนาปะนี่
วันนี้ไม่ค่อยมีปลานะตาบอก ก็เป็นวิถีนะคะ ได้มากได้น้อย นี่แต่ก็ยังพอเห็นนะ เห็นท้ายอวนขาวๆไหมคะ นี่แล้วก็ ในกระมังเรามีในถุงเรามี สวยงาม ก็เป็นการลากอวนหาปลาทะเลนะทุกคน แล้ว เห็นไหมคะ
มันหนาปลาโตมา
ห่างนะ แต่ก็ยังพอได้กับข้าวนะทุกคน นี่เห็นมีในน้ำ โอ้ โอ้โห
สวยเลยตัวนี้
สวยสวยตัวนี้สวยตา ระวังระวัง โยนโยนกลับลงทะเลนี่สุ
ตายแล้ว
ขำกากเลยนะตา อืมนี่อีกตัวหนึ่งนะทุกคน โอ้ยอยู่ท้ายอวนนี่เอง สวยมาก หมายตัวหนึ่งแล้ว เป็นปลากระบอกนะ โอ้ยใช้สวยตา จะหลุดไหมน่ะ
เออพันไว้เลย
อืมตาบอกพันไว้เลย
ตัว
นู่นอีกนู่นอีกตาชี้ให้ดู โอ้ แม่สวย ไอ้ ท้ายอวนนี่เอง อาจจะย้อนแสงหน่อยนะทุกคน วันนี้แสงไม่ค่อยมี อุ๊ยอะไรอ่ะ
ปลาเนี่ยตกมาก็เลย
โอ้ ไปดูท้ายอวน มามามาตามมันเลยค่ะทุกคน อู้ ว่ายหนีไปแล้วก็มี อยู่ในน้ำนะทุกคน
ไหนจุดไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตาอยู่ในวง อยู่ในวง จบวงล้อมแล้วนะทุกคน
เอาคะแนนโดนได้บอก
นี่ ได้พอประมาณนะ รอบที่สามนี่ เพราะว่าเพิ่งจะเป็นช่วงหัวน้ำนะคะ ปลายังไม่เข้าฝั่ง ตากำลังจะมัดรวบตึงนะทุกคน และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย